สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูสุภาพรในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเนื้อเรื่องแล้วก็คำศัพท์นะคะ จากบทเรียนที่ห้านะคะ ชื่อบทเรียนว่าร่วมแรงร่วมใจนะคะ เด็กๆเตรียมตัวพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านคำศัพท์ เรียนรู้คำศัพท์และอ่านเนื้อเรื่องพร้อมกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ และเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปอ่านเรื่องให้เข้าใจนั้น เราก็ต้องศึกษาคำศัพท์แล้วก็หาความหมายของคำนั้นก่อน เพื่อช่วยให้การอ่านเรื่องนั้นเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นนะคะ โดยตอนนี้คุณครูจะให้น้องๆได้ศึกษาคำศัพท์ในบทเรียนนะคะ เป็นคำใหม่จากบทเรียนที่ห้านะคะสำหรับคำศัพท์นี้อยู่ในหนังสือภาษาพาทีหน้าที่ แปดสิบเจ็ด นะคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์พร้อมๆกันนะคะ คำแรกนะคะ คำว่าเขิน เขิน เขินคำนี้แปลว่ารู้สึกกระดากอายนะคะ คำต่อมาคำว่า คู คู คูแปลว่าร่องน้ำที่ขุดขึ้นเพื่อชักน้ำหรือเก็บน้ำไว้ใช้ค่ะ คำที่สามนะคะ คำว่าโครงการ โครงการ นักเรียนสังเกตนะคะ คำว่าโครงเป็นคำควบกล้ำรอเรือนะคะ โครงการแปลว่าสิ่งที่กำหนดเป็นแนวดำเนินการเกี่ยวกับงานต่างๆ แผนหรือเค้าโครงตามที่กำหนดไว้ค่ะ ต่อมาคำว่า งบประมาณ งบประมาณนะคะ งบประมาณแปลว่าค่าใช้จ่ายที่ประมาณการไว้คร่าวๆค่ะ ต่อไปคำว่า เชื่อมโยง เชื่อมโยง เชื่อมโยงแปลว่าทำให้เกี่ยวเนื่องกันต่อกันนั่นเองค่ะ ต่อมาคำนี้นะคะ อ่านออกเสียงว่า นายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรี หมายถึงผู้นำของประเทศ หัวหน้ารัฐบาล เป็นตำแหน่งทางการเมืองนะคะ สำหรับนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำของระบอบประชาธิปไตยนั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่า บริหาร บริหาร บริหารนะคะ คำว่าบริหารเป็นคำไม่ประวิสัญชนีก็คือไม่เขียนสระอะ แต่อ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะ แปลว่าการปกครองหรือว่าการจัดการนั่นเองค่ะ ต่อมาคำว่าประเทศ ประเทศ ประเทศหมายถึงบ้านเมือง ตัวอย่างเช่น ประเทศไทย ประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศเกาหลี เป็นต้นค่ะ คำต่อมานะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่า ระเนนระนาด ระเนนระนาด นะคะ แปลว่า เกลื่อนกลาด ล้มทับกันอยู่เรี่ยรายมากมายนะคะ สำหรับคำนี้ส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ออกเสียงว่าระเนนระนาด เพราะว่าคำที่เราใช้กันทั่วไปเราจะใช้คำว่าระเนระนาดนะคะ ซึ่งมีความหมายเดียวกัน มาดูคำศัพท์กันต่อนะคะ คำต่อไปนะคะคำว่าระราน ระราน แปลว่า ประพฤติเป็นพาลเกเร ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนค่ะ ต่อไปคำว่า ระส่ำระสาย ระส่ำระสาย หมายถึง วุ่นวาย เกิดความไม่สงบ น้องๆสังเกตดูนะคะ ตั้งแต่คำเมื่อกี้ ระเนนระนาด มาจนถึงคำว่าระราน และคำว่าระส่ำระสาย เป็นคำประวิสัญชนี หมายถึงคำที่ปรากฏรูปสระอะอยู่ และก็อ่านออกเสียงอะเต็มเสียงด้วยนะคะ ต่อไปคำว่า ร่วมแรงร่วมใจ ร่วมแรงร่วมใจ เป็นชื่อบทเรียนครั้งนี้นะคะ หมายถึง รวมกันทำอย่างหนึ่งอย่างใด ด้วยความสามัคคี มีความหมายคล้ายๆกับคำว่าคนละไม้คนละมือ จากบทเรียนคราวก่อนนะคะ ต่อไปคำว่า ระดับชาติ ระดับชาติหมายถึง ระดับประเทศ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดค่ะ ต่อมาคำว่า รัฐมนตรี รัฐมนตรี หมายถึง ตำแหน่งทางการเมืองสูงสุดของกระทรวงต่างๆ ตัวอย่างเช่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นต้นค่ะ ต่อมาคำว่าสะนะคะ ออกเสียงว่า สะ สะ หมายถึง แอ่งน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นเองตามธรรมชาติหรือมีการขุดขึ้นค่ะ ต่อมาคำว่า ไหล่ทาง ไหล่ทาง หมายถึง ส่วนของถนนที่ติดกับทางจราจรทั้งสองข้าง ต่อไปนะคะคำว่าอุดหนุน อุดหนุน หมายถึงช่วยเหลือ คำว่าหนุนนะคะเป็นอักษรนำหอหีบนำนอหนูนะคะออกเสียงเป็นเสียงสูงนะคะต่อไปคำว่า อันธพาล อันธพาล หมายถึงคนเกะกะระรานนะคะ ในเนื้อเรื่องเราจะหมายถึงช้างนะคะที่มีนิสัยเป็นช้างอันธพาลนั่นเองค่ะ ทีนี้เราเรียนคำศัพท์กันไปแล้วพร้อมที่จะไปอ่านเนื้อเรื่องกันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆถ้ายังไม่เข้าใจอยากให้น้องๆกลับไปทบทวนในหนังสือภาษาพาทีในหน้าที่แปดสิบเจ็ดนะคะแล้วฝึกอ่านอีกครั้ง เดี๋ยวต่อไปเราจะไปอ่านเนื้อเรื่องด้วยกันนะคะ ตอนนี้ได้เวลาอ่านเนื้อเรื่องกันแล้วนะคะ ให้นักเรียนอ่านหนังสือภาษาพาทีนะคะตั้งแต่หน้าเจ็ดสิบเก้าจนถึงหน้าแปดสิบสี่ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องนะคะจากบทเรียนเรื่องร่วมแรงร่วมใจ และต่อด้วยหน้าแปดสิบห้าถึงหน้าแปดสิบหกนะคะเป็นบทอ่านเสริมชื่อเรื่องว่าเรื่องของมดนะคะ เด็กๆลองอ่านดูนะคะและเดี๋ยวเรามาสรุปแผนภาพความคิดจากเนื้อเรื่องด้วยกันนะคะ อ่านเนื้อเรื่องกันจบแล้วใช่ไหมคะตอนนี้เรามาร่วมกันนะคะสรุปแผนภาพความคิดจากบทเรียนเรื่องร่วมแรงร่วมใจพร้อมกันนะคะมาดูทีละหัวข้อเลยนะคะ สำหรับในเรื่องนี้นะคะมีตัวละครดังนี้ค่ะ เม่นน้อยโหน่งน้อยหน่าลุงชมป้าชื่นคุณเสริมศักดิ์ เสกป้าหวานลุงเทพและลุงพิทักษ์ค่ะ ในเรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นที่บ้านของน้อยโหน่ง บริเวณตลาดทางระบายน้ำที่มีลูกปลาอยู่และบ้านของลุงชมป้าชื่นค่ะ เวลาที่เกิดนะคะคือเช้าวันเสาร์แล้วก็รวมถึงตอนกลางวันด้วยนะคะ ทีนี้เรามาสรุปแต่ละเหตุการณ์พร้อมกันนะคะเหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะเม่นน้อยโหน่งและน้อยหน่าไปปั่นจักรยานนะคะแล้วก็แวะดูปลาที่ทางระบายน้ำด้วยกัน เหตุการณ์ที่สองนะคะในวันต่อมาทั้งสามคนปั่นจักรยานไปตลาดเจอป้ายเชิญชวนให้ไปเลือกตั้งนะคะก็เลยเกิดความสงสัยและถามกันเรื่องสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือที่เราเรียกว่าอบต.นั่นเองค่ะ เหตุการณ์ที่สามนะคะ ทั้งสามก็เลยไปหาคำตอบจากลุงกำนันชมนะคะ เพื่อถามเรื่องสมาชิกอบต.และสมาชิกวุฒิสภานะคะ หรือว่าสสนั่นเอง และเหตุการณ์สุดท้ายเหตุการณ์ที่สี่นะคะ เม่นก็ได้หัวข้อจากการทำรายงานนะคะ วิชาสังคม จากการที่ได้ความรู้จากลุงชมนั่นเองนะคะ ทั้งสามได้ขอตัวกลับบ้าน แล้วก็บอกลุงชมด้วยว่า ครั้งหน้าจะมาหาความรู้มาสอบถามใหม่อีกครั้งนะคะ และสำหรับข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือ เราควรจะเป็นเด็กใฝ่รู้ ควรหมั่นศึกษาหาความรู้นะคะ เรียนรู้เรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเรา เรื่องไหนที่เราสงสัยอยากรู้ เราก็ควรที่จะไปศึกษาหาความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ เป็นยังไงกันบ้างคะ อ่านเนื้อเรื่อง ศึกษาคำศัพท์กันแล้ว เด็กๆพอจะจับใจความสำคัญจากบทเรียนเรื่องร่วมแรงร่วมใจกันได้หรือเปล่า ถ้าน้องๆยังไม่เข้าใจหรือว่ามีข้อสงสัย ลองกลับไปทบทวนเนื้อหาจากหนังสือภาษาพาที และจากคลิปวิดีโอนี้อีกสักหนึ่งรอบนะคะ และวันนี้งานของน้องๆ ก็คือให้น้องๆทำแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ ในหน้าที่ สามสิบเจ็ด หน้า สามสิบแปด นะคะ เป็นการตอบคำถามสรุปใจความสำคัญจากเนื้อเรื่อง และคำศัพท์นะคะ ในหน้าที่ สี่สิบ รวมทั้งหมด สาม หน้านะคะ หวังว่าน้องๆจะตั้งใจทำงานของคุณครู และครั้งหน้าเรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูสุภาพรลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ